ผมจะสมมุติตัวอย่าง ในอัลกุรอานว่าฟังกิฮูมาตอบะละกุมมินันนิซาอิมัสนาวะซุลาซะวะรุบะฟะอินคิฟตุมอัลลาตะดิลูฟะวาฮิดะ ยกแค่อายัดเดียวนะตัวอย่างเดียวให้พี่น้องเนี่ย ได้เข้าใจ อายัดอื่นยังอีกเยอะแยะอีก หกพัน กว่าอายัดอ่ะ ในอัลกุรอานระบุฟังกิฮูมาตอบะละกุมมินันนิซาอิมัสนา เจ้าจงทำการนิกะห์ กับผู้หญิงที่เจ้าพึงพอใจ มาตอบะ สิ่งที่ มนุตบากีกามุ จงทำการนิกะห์มินันนิสาเพศจากเพศหญิงโอ้บรรดาผู้ชายจงนิกะห์กับเพศหญิงมาตอบะ สิ่งที่เจ้าปฏิพักษ์เจ้าชอบ อ่าตอบะมนุตบแสวงหา เราชอบใครล่ะ อ่า ชอบใครก็นิกะห์กับคนนั้นแหละ นี่คือศาสนาบอกอย่างนั้น กี่คนล่ะมัสนาสองคน อัลกุรอานระบุสอง ไซดินาลีอธิบายมัสนาคือสอง ไซดินาอุมัรสมัยแกก็มัสนาคือสอง ไซดินาอบูบักรสมัยแก มัสนาก็คือสอง ไซดินา อุสมาน ก่อนไซดินาลีมัสนาก็คือสองเหมือนกัน แต่นาเฟะบินอัซรอกที่ไม่อยู่ไม่รอไม่ยอมรับในความเป็นคอลิฟะห์ของ ไซดินาอาลีกอรอมัลลอฮุวะญะฮ์ อธิบายเขาว่ามัสนาหมายถึงสองคูณสอง ด้วยแกกล่าวว่า ถ้าสองในภาษาอาหรับคือซานีไม่ใช่มัสนา แต่นี่มามัสนาหมายถึงสองคูณสอง นั่นต่างกันแล้วนะเห็นไหมครับ เลย ได้สี่แล้ว สองคูณสองเท่ากับสี่ล่ะ อ่าหรือว่าคุณไปเรียนคณิตศาสตร์สองคูณสองเท่ากับยี่สิบฮะ อ่า แล้วก็วาสุลาซะ สำนวนคำมาเนี่ย สุลาซะ ไซดินาอาลีไซดินาอุมัร อาไซดินาอุสมานไซดินาอุมัรไซดินาอบูบักรสุลาซะไม่ถึงสาม นาเฟะบินอัซรอกซูลาซาไม่ใช่สาม ซูลาซาไม่ถึงสามคูณสอง กลายเป็นหกแล้วทีนี้อ่าสามคูณสองก็เป็นหกแล้ว ด้วยนาเฟะบินอัซรอกว่าถ้าสามมันจะต้องซาลิส ไม่ใช่ซูลาซาอ่า เอาเข้าไปทีนี้เห็นไหมครับ ความรู้ต่างกันย่อมอธิบายอัลกุรอานไปคนละทางกัน ว่ารูบะ อ่ารูบะแล้วชาฟีอี มาลิกีฮัมบาลีอบูฮานิฟะซะดีนาอาลีซะดีนาอุสมานซะดีนาอุมัรซะดีนาอบูบักร ต่างก็ให้ความหมายสี่ รูบะนั่นคือสี่ แต่นาเฟะบินอัซรอกไม่ใช่ รูบะคือสี่คูณสอง เท่ากับแปดเอาเข้าไป นั่นแหละเลยคนในมัซฮับชาฟีอีคนในสังกัดอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เต็มพิกัดของการได้ภรรยาสี่คน ส่วนคอวาริจ ที่นำด้วยนาเฟะบินอัซรอกเต็มพิกัดของเขาคือสิบแปด สิบแปดยังไงครับอ้าวก็มัสนาสองคูณสองเท่ากับสี่ วาสุลาซาสามคูณสองเขาเท่ากับหก สี่กับหกเท่ากับสิบแล้วนะวารูบะรูบะหมายถึงสี่คูณสองก็เท่ากับแปด รวมกันแล้วเป็นสิบแปด เนี่ยเขาว่าคอวาริจ นอกกรอบ นี่อันตรายนะครับ เช่นเดียวกันในยุคปัจจุบันถ้า ไม่ได้อยู่ในสี่มัซฮับพี่น้องอย่าใช้นะครับอันตราย เพราะเราคนความรู้น้อยต้องอยู่ในกรอบต้องเรียนกรอบของตัวเองให้ชัด หนึ่งเราจะได้ไม่ไม่ล้ำเส้นสอง เราจะได้ไม่หลงทาง แต่ถ้าใครอธิบายก็ได้ อาจจะเป็นร้อยเป็นพันมัซฮับ อ่าใครอธิบายก็ได้ ความรู้มีไม่มีไม่เกี่ยวอธิบายไปตะแล้วแต่พอใจอืมออกป่ามั่งออกเลมั่ง อ่าออกเขามั่งฮะ ออกคูมั่งมั่วหมดอะไรนั้น ทีนี้ท้ายอายัดว่า ฟาอินคิฟตุมอัลลาตะดิลูฟาวาฮิดะ แต่ถ้าเจ้ากลัวว่าเจ้าจะไม่มีความเป็นธรรมฟาวาฮิดะคนเดียวพอ อ่า นั่นนะที่มาของฮุกกลมที่ได้ มุสลิมคนหนึ่งได้ภรรยาได้กี่คน และการแตกออก ระหว่างอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ กับระหว่างคอวาริจมันจะต่างกัน อ่า คือเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเข้าใจทันทีว่าอ๋อนาเฟะเล่นอย่างนั้นนะนาเฟะบินอัซรอก อ่ารูบะเนี่ยคือ สี่คูณสอง รอเบะรู้คือสี่ไม่ใช่รูบะ หารู้ไหมว่า รอเบะกับรูบะ สี่เหมือนกันรอเบะก็สี่รูบะก็สี่ สุลาซากับซาลิส สามกับสามเหมือนกันสุลาซาก็สามซาลิสก็สาม แต่รอเมะไปเข้าใจผิดว่าซาลิสคือสามรูสุลาซานี่สามคูณสอง นั่นสาเหตุเพราะอะไรนั้น เพราะนาเฟะบินอัซรอก ไม่ชำนาญวิชาอาหรับ ไม่เข้าใจหลักภาษาอาหรับที่เขาใช้คำว่าอุดล รูบะคือคำอุดล อ่า รอเมะคือคันธรรมดาของมัน ฮะแต่นาเฟะมึนเพราะแกความรู้น้อย เห็นไหมครับ เลยแนวทางอะห์ลิสซุนนะห์ ตั้งแต่ไซดินาอุมัรไซดินาอบูบักรไซดินาอุมัรไซดินาอุสมานไซดินาอาลีไต่เต้ามาฮานาฟีมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีฮูกงเหมือนกันหมด รูบะคือสี่ไม่ใช่สี่คูณสอง นี่ตัวอย่างเดียวนะครับ ยังมีอีกอย่างอื่นอีกมากมายอีกเยอะแยะ ที่ใช้อายัดเดียวกันหะดีษเดียวกันแต่ไปตีความหมายคนละอย่างกัน ทีนี้ถ้าเราไม่ยึดคนอาเลมระดับโลก เราจะไปยึดคนอาเลมประจำซอยอย่างนั้นนะ <laughs> อ่า เชื่อลงอ่ะคนอาเลมประจำซอยเชื่อลงอ่ะ แน่นอนเราเชื่อไม่ลง เรียนมาจากไหนอ่ะอาเลมประจำซอย อ่า สอนกีตาร์เป็นไหมล่ะ รู้ไหมรากศัพท์คำแต่ละคำมาจากไหน ไม่รู้อะไรเลยอืมแล้วเราจะไปเชื่อได้ยังไง นี่แหละครับพี่น้อง คิดสิครับเราต้องการความจริงอิสลามคือศาสนาที่เป็นจริง ไม่ใช่ศาสนาพรรคพวกไม่ใช่ศาสนาการเมือง คือเราพูดเราพูดวิชาการเราไม่ได้พูดการเมือง อ่าเราไม่ใช่ขายของ เราไม่ใช่หาคะแนนเสียง เราไม่ใช่หาประโยชน์ตอดเล็กตอดน้อยไม่ใช่ อ่าฮะ